มันคนละแหลง มึงคนละแหลงนิว
คิดถูกแล้ว
มึงคิดว่ามึงจะ
เพราะแรงกูอยู่อย่างนี้เลยไง
เทียมึงมึงมั่นมึงมั่น
แรงมึงยังอยู่ บี สาม อยู่เลย
โอ้โห นิวมึงฟังนะ
ว่า
อีกไกล มึงฟังนะอีกเยอะมากๆเลยอ่ะมึงอ่ะมึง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  กูไม่รู้จะสอนมึงยังไงอ่ะ
ไม่ต้องสอนสอนอะไร นี่เป็นซูเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้า มึงเป็นดาวค้างฟ้าเหมือนกันแต่ค้างอยู่ที่ท้องฟ้าจำลอง <laughs> กูเนี่ยซุปตาพาตะลุย
มึง มึงฟัง
แล้วแล้วตะลุยในหนามอ่ะ <laughs> ซุปตาพาตะลุยแล้วขี่ซาเล้งลุยแล้วลุยเขาไปในกอครับ
ไม่
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าบักอะไรนะบักเล็บบักเล็บแมวอ่ะ <laughs> มึงเป็นดาวค้างฟ้าที่ท้องฟ้าจำลอง
มึงฟังนะโกกับโยเนี่ยถือว่าแบบเทิร์นแบบมึงเข้าใจปะหลายคนเนี่ยมาถามว่าแบบเฮ้ยทะเลาะกันเหรอกูบอกว่ากูไม่ทะเลาะ
ล้อกูล้อ
กูล้ออยู่แล้วกูบอกว่ากูล้ออยู่แล้วเพราะว่ามึงหิวแสงมากกว่าคนปกติทั่วไป อีนิวมึงยอมรับว่ามึงหิวแสงถูกไหม
กูหิวข้าวกูไม่ได้หิวแสงกูไม่เคยหิวแสงกูดังจะรู้จะดังยังไงแล้วอีฝน
มึงได้ยังไง
ทุกวันนี้กูเดินกูแทบอุ๊ยอย่างนี้แล้วต้องมีบอดี้กุ้งบอดี้การ์ดแล้ว
ได้กาดไหน
น่ะรอรออยู่ตรงสนามมวยทำไมอ่ะ
ฟังนะ วันเนี้ยที่เราต้องมา separate กันเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วนะคะ separate กันคือหมายถึงว่าแยกกันนะคือแยกต้องไล่กันเพราะว่า เขาอยากดังมากกว่า
อะไรกูดังมากกว่าอยู่แล้ว
นิวถ้ามึงไม่ได้กู
ทำไมในในในเรื่องของอะไร
อ่ะมึงฟังนะอันดับที่หนึ่ง โย โยกับมึงมีได้ทุกวันนี้เพราะใคร
เพราะตัวของกูเองเพราะความสามารถล้วนๆไม่ว่าจะเป็นด้านของภาษา
เช่น
หน้าตาเดินแบบมีมงเป็นนักร้องนักแสดงมันเป็นอะไรอีกอะ
อ่ะ โอเค อ่ะเรื่องภาษามึงคิดว่ามึงพูดภาษาอังกฤษอะคนเขาชอบมึงมากเลยดิ
ก็เป็นการสอนสอนภาษาอังกฤษ
เช่น เช่นการที่มึงไปตลกโปกไฮดอกเขา
ฝนฝนยันเอาหน้าเลยเข้ามาในนี้เป็นกาลกินี เนี่ยแล้วมึงเล่นตีนกับกล้องกูเลยอ่ะ
กูไม่ได้เล่นตีนค่ะอีสัตว์
แล้วเมื่อกี้อะไร
มือ อะไรคะแพน ไม่แพนค่ะอีดอกแพนอะไรชั้นต่ำค่ะ
ทีมพี่นิวครับขอบคุณค่ะ
อีดอกไม่แพนค่ะแพนคือชั้นต่ำนะคะอย่าหาแพนนะคะ
พี่นิวสวยมากขอบคุณค่ะ
พี่ฝนสวยสุดๆเลยค่ะอยู่คนเดียวก็ได้ค่ะไม่ต้องหวังพึ่ง พี่นิว
นั่นไงหลุดออกมาแล้ว สุดท้ายมึงก็ต้องมาพึ่งกูจนได้
ไม่ใช่เขาพูดเขาพูดออกมาเลยว่าพี่ฝนแบบ
ไม่มีมึงคุยกับแม่ซื้อ
ไม่เขาบอกเลยว่าพี่ฝนแบบ survive ได้ด้วยตัวเองค่ะ โถอีนิวอีดอก
พี่นิว น่ารัก
พี่ฝนสวยกว่าพี่นิวค่ะ ธรรมชาติ มึงทำมาตั้งเท่าไหร่
กูทำมาตั้งเท่าไหร่มึงก็ทำแต่ทำมั่ง
ไม่แต่กูทำแต่กูทำเท่านี้กูได้เท่านี้กูโอเคไง
ทำกี่โมง
โอ้โถ
นี่ทำแล้วเหรอเนี่ย
ถ้ากูทำได้เท่านี้กูโอเคแล้วนะแต่มึงทำเป็นเป็นล้านล้านค่ะกูไม่เสียอะไรสักบาทค่ะ
กูไม่เสียเหมือนกัน
สิบนาทีอีกแล้วไม่ได้พูดนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอุ๊ยขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ
เฮ้ยเราอย่ายอมดิวะ
ขอบคุณนะคะ
ไว้ตายละคนดูแค่ประมาณแบบสามร้อย As if
ขอบคุณหัวใจค่ะ
ไม่อยากให้เห็นนิวค่ะ
อีฝนคนดูหกสิบสี่คนนึงเหรอ
ไม่ถูกกัน <laughs>
โอ้ยขาลงแล้วเหรอ
ก็ขาลงไม่ไม่ได้ขาลงค่ะโอ๊ยตายละคนขึ้นมาเยอะมากนะคะแบบคนดูเยอะมากขอบคุณนะคะ ตายละว้ายบึก
พี่นิวสวยเหมือนไฮโซมากค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มีไข่ควายมโน
เอ้ยแล้วทำไมมึงไม่อ่านของมึงเองอะ
ไม่ไม่ของกูคือคนมันยอดขึ้นตลอดอยู่แล้วไง
ของกูยอดตกตลอดทำไม
<laughs> พี่นิว
จริงๆหลับไปแล้ว
นั่นน่ะสั่งอันนี้ได้น้องทำมาอยู่
ฮะ
สั่งอันนี้ได้น้องทำมาอยู่
อ๋อแต่แต่สั่งพวกนี้ได้นะคะ
อ่ะฝากคำถามฝากคำถามถึงมันได้ค่ะลิ้นเปี้ยมาก
เมนูอันนี้ครับ
เอ่อคนย้ายช่องจาก
แม่ครัวหลับไปแล้ว
แม่เพิ่งจะสองทุ่มเอง สองทุ่มแล้วไง มีคนถามบอกว่าอีดอกสองทุ่มแล้วมึงไม่กลับบ้าน เขาถามกูมาว่าสองทุ่มไม่กลับบ้าน
อ้าวแล้วทำไมเธอไม่ไลฟ์ของเธอแล้วเธอมายุ่งอะไรกับของฉันล่ะ
ไม่ใช่เขาถามมาเฉยๆ
มันไม่ตอบมันเป็นเส้นขนานกันแล้วฝน
คือจะหาอะไร โส
เส้นขนานมันไม่วันวันมันจบกันได้แล้ว
ฟังนะ
กูแยกแล้วกูจะไปเป็นดาว
เรา <laughs>
อยู่กับมึงนะกูเป็นโคลนตมเหมือนเป็นอุกกาบาต ระเบิดน้อยนา กูจะไปเป็นดาวแล้วกูพร้อมแล้วที่กูจะไปเปล่งประกายบนฟากฟ้าอีฝน
มึงฟังนะ
มึงอยู่ในปากควายของมึงต่อไปเถอะเล่นกับควายมีเพื่อนเป็นควาย
แล้วคือควายคือใคร
โยกอะ
<laughs> มึงฟังนะ ชีวิตเนี้ยโอเค ถ้ากูหมดจากมึงถ้ากูหมดจากมึงนะคือสมมตินะมันแบบตอนเนี้ย
ก็ไปรับจ้างทำไซล้าง
<laughs>
ตารางเมตรเท่าไหร่ก็ว่าไปเตรียมได้เลย ทรายล้าง
คือหลายคนนะคะถามว่าทำไมฝนดิว ไม่ไลฟ์ด้วยกันนะคะคืออันนี้มันตอบชัดเจนเลยว่าไม่ถูกกัน ถูกปะ ไม่ถูก
สำหรับใครที่นะคะที่รอเอ่อความบันเทิงนะคะร้องเพลงเพราะๆใสๆนะคะเดี๋ยวรอไมค์สักครู่เดียวนะคะ วันนี้เปิดคอนเสิร์ตเลยเป็นมินิคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้ม
โถอีควายอีเหี้ยอยากจะหาแบบพูดจาแบบว่าอุ๊ยเดี๋ยวหาแบบว่าอุ๊ยคนคนใหม่แบบว่าอยากจะแบบว่าอุ๊ยเดี๋ยวเอาแบบว่าแบบ คนใหม่มาเป็นคู่จิ้นคู่ไร ก็เอาเถอะ แล้วรอเชียร์
วันนี้บล็อกตาเป็นสโมกี้ใบนะคะ
เรามันก็ <laughs> สมกิ อาอีสัตว์ แม่เช็ดกล้องหน่อยไอสัตว์กล้องธรรมดา
ฝนจะด่าเยอะ
ทำไม
ด่าเยอะเดี๋ยวมันก็บิวบิว
บิวอะไร บิว
บิว
บิวคิว
สวัสดีนะคะฝน เสนียดโอ้ย กูซื้อสบู่นกแก้วไปอาบน้ำเป็นตัวเหนียวมากเลยไปไหนมาเนี่ยกี่วันอะกี่งาน แล้วไฮโซไปหาหลอกแดกเหล้าฟรีคนอื่นอีดอก
ก่อยาวน้อยก่อยาวน้อยก่อยาวน้อย
ตลกมาก โคตรเทีย
โคตรจะรวยโคตรจะรวยโอเคค่ะ <laughs> โคตรจะรวย อะไรอ่ะ กูกล้องกูไม่ได้เบลอร์เลยนะอีนิว
เบอร์
มึงมาดิ
ไปไม่ไม่เอี่ยมมัน
แค่มือไอ้สัตว์
เดี๋ยวคนก็หาว่าอวดเพชรอีก คาเทียคาเทีย
ไม่ได้เบลอนะ อันนี้ไม่ได้เบลอนะ ทำไมกล้องกูเป็นอย่างนั้นนะ กูไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เลยนะ อะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้ของใครหล่นนี่แม่หวัดดี
เพชรล่นนี่ดอก
สวัสดีนี่ค่ะสวัสดีแล้ว
อุ๊ยมาแล้วมาแล้วลูกสาวแม่มาแล้วลูกโอ้โห
สวัสดีค่ะ Oh my goodness what are you doing guys?
I'm not doing anything guys.
Oh my god ไม่น่าเชื่อว่าพี่ ฝนพูดภาษาอังกฤษได้
Now I I want to know like uh, you dating like a the uh, celebrity or a rich guy.
No, no, no. Yeah, this is my husband.
What?
Okay, if your husband you kiss, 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 it's like a okay, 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 okay. French kiss, French kiss, French kiss, please, French kiss,
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ
เป็นคิดที่อะไรอีกสัก
French kiss.
เป็นคิดอีก
French kiss, please, French kiss, please.
มาเป็นคิดหน่อยมามาเป็นคิดเป็นคิด
Stop แล้ว